พูดถึง พละกำลังตอนนี้ โอเคไหมเหลือไหมสำหรับ
คิดว่าเหลือนะ เพราะว่าร่างกายทุกคนเห็นได้ว่าสดนะ ตอนเช้าๆเห็นไหมเป็นการฝึก speed นะครับ เด็กทุกคนก็ทำได้ดี เขาก็แข่งขันกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเลือก11ตัวแรกอยู่นะครับ ฉะนั้นก่อนออกเดินทางเนี่ยเราน่าจะสมบูรณ์ 100%แน่นอนอาจจะมีสันวัฒน์ที่ยังบาดเจ็บอยู่บิ๊กแต่ทุกคนทดแทนกันได้นะครับจะเห็นได้ว่าเราเลือกตัว 23 คนที่มาเนี่ย ทดแทนกันได้หมดอยู่แล้วนะครับจะเห็นได้จากซีเกมนะ ตอนนี้เรา ลองเปลี่ยนคนนี้เข้าคนนี้ออกทุกคนเป็น11ตัวแรกหมดนะครับอย่าบอกว่าคนไหนเป็นตัวสำรอง ไม่มีตัวสำรองเลยนะชุดซีเกมก็ไม่มีชุดใหญ่ก็ไม่มีนะฉะนั้นทุกคนพร้อม นะครับ
ครับพี่โก้ครับพี่โก้ตอนนี้ เห็นเน้นอยู่สองแผน3-4-3กับ4-3-3ตอนนี้พี่โก้ดูชอบแผนไหนมากที่สุดในการเจอไต้หวัน
คือที่มาเนี้ยเราให้เขาเรียนรู้หลาย ๆ แผน เผื่อว่าในสถานการณ์ที่ฉุกเฉินหรือจำเป็นเราสามารถปรับระบบได้ ฉะนั้นเนี่ยสไตล์ของเราก็คือเล่น 4-3-3 อยู่นะครับ แต่ถ้าเราจะใช้หน้าคู่ก็เป็น 4-4-2 หรือ 4-2-3-1 ก็ได้ ตอนนี้เนี่ยทุกคนเข้าใจหมดแล้ว เหลือแต่ว่าเราจะใช้รูปแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ เราเป็นผู้นำหรือเป็นผู้ตาม หรือจะรักษาสกอร์ นะปิดเกมเรามี
พี่โก้กองหน้าของไต้หวันเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่มันเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่าตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะอันตรายเหมือนกันพี่โก้ดูแล้วเป็นไงพี่
ครับ ก็เราไม่ดูรายบุคคลนะ เราดูภาพรวมของทีมเขาว่าจุดแข็งเขาอยู่ที่ลูกไหนนะลูกกลางอากาศเป็นยังไงเขาตัวสูงใหญ่ไหม ลูก set piece เขาอันตรายไหมหรือว่าโจมตี แดนกลางนะหรือ โจมตีฝั่งด้านข้าง ฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้ทุกรูปแบบ
ตอนนี้อากาศไต้หวันมันเริ่มดีแล้วพี่คิดว่าโอเคไหมตอนนี้ถ้าเกิดว่ายังมีแดด
เท่าที่เช็คสภาพอากาศนะครับ ก็คนไทยที่อยู่ที่โน่นนะครับ ก็บอกว่าอากาศร้อนในบางวัน ก็จะมีเมฆหมอกบ้างตอนเย็นตอนเช้านะครับ อากาศก็เหมือนเมืองไทยนะครับ ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ
โอเคครับ